สวัสดีครับโชเคคุงครับ อยู่กับเกม Dark and Darker วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผู้เล่นฟรีกับผู้เล่นเสียตังค์แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ patch ปัจจุบันหลังจาก Early Access เอ้ยหลังจากเปิด Free to Play ได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ประมาณช่วง 2 อาทิตย์ถ้าใครรีบเดี๋ยวสรุปไปที่หน้าจอ อ่ะ โอเคสำหรับใครที่ไม่รีบเราจะค่อยๆไปกันช้าๆมุมซ้ายบน Squire เราอันนี้คือที่เอาไว้อัปเกรด ส่วนของที่อัปเกรดเห็นไหมว่าเราต้องใช้ไอหินแดงเนี่ย15 ก้อน ซึ่งหินแดงซื้อจากไหนกดเข้า shop Redstone Shard เห็นไหม30 ดอลเท่ากับว่าถ้าเราจะอัปเกรดเป็นสถานะ Legend เนี่ย เราต้องใช้เงินทั้งหมด เราต้องจ่าย 30 ดอลเพื่ออัปเกรด ส่วน free account กับ Legend แตกต่างกันยังไง อย่างแรก free account เข้าได้แค่ normal high roll เข้าไม่ได้ ข้อแตกต่างระหว่าง high roll กับ normal normal ขนไอเทมไปได้ถึงสูงสุดแค่ Legend Unique เข้าไม่ได้ Unique คืออะไร Unique คือไอเทมที่มีชื่อทั้งหลายแหล่ High roll High roll จะเป็นพื้นที่ที่ต้องเสียค่าเข้า100เห็นไหมอ่ะแป๊บหนึ่งเสียค่าเข้า100เกรดไอเทมไม่มี limit บังคับว่าต้องเลเวล20 ถึงจะเข้าได้ตัวละครต้องเลเวล20 ใช่ แล้วก็จะไม่มี kill feed ขึ้น ไม่มี timer บอก ไอ kill feed ด้านบนที่มีใน normal อ่ะ ด้านบนขวาบน แล้วก็มอนจะเก่งขึ้นเป็น Nightmare Grade Nightmare Grade คือเลือดเยอะขึ้น แล้วก็ของที่ drop ในดันจะ drop ดีดีขึ้นกว่า normal ปกติ normal สมมุติ normal เจอแบบของขาวของเขียวอะไรใช่ไหม high roll ก็จะมีโอกาสเจอของม่วงของฟ้าเยอะกว่า ใช่ ข้อ2 Character Slot Free Account ได้แค่ช่องเดียว ถ้าจะเล่นก็คือต้องลบสร้างใหม่ ถ้าจะสลับคลาสอย่างที่รู้กันว่าเกมนี้มันมี 9 คลาสให้เลือกณปัจจุบันใช่ไหม สมมุติว่าเราจะเลือก โอเค เราจะสร้าง wizard เนี่ย อันเนี้ยมันจะบอกว่าคุณจำนวนตัวละครที่อนุญาตให้สร้างได้เนี่ย ถึงมันเต็มละสำหรับ Account เราแต่เราต้องไปอัปเกรดไป Legendary เพื่อไอช่องสร้างตัวเพิ่ม แต่อันนี้ผมขี้เกียจลบสร้างใหม่ก็เลยเนี่ยแหละเป็นช่องเดียว ต่อมารอเข้าแป๊บหนึ่ง ต่อมาจะเป็นถ้าเป็น patch ก่อนหน้านี้เราจะไม่สามารถยุ่งกับ Marketplace ได้เลย แต่อันนี้เขาปรับมาให้ ณ ปัจจุบันเราสามารถซื้อของจาก Marketplace ได้แล้ว แต่ทำได้แค่ซื้อไม่สามารถซื้อกับคนได้ด้วย เห็นป่ะมันปกติตรงนี้มันจะเป็นช่อง trading เป็น board trading เอาไว้ trade กับคนแม้ไม่อนุญาตให้ใช้ trade อนุญาตให้ซื้อของจาก Marketplace ได้อย่างเดียว จะลงของก็คือลงไม่ได้เหมือนกัน Request Legendary ข้อที่ 4 Default Stat ตอนสตาร์ทมาเราจะมีช่องเก็บของแค่ช่องเดียว เราจะไม่มีช่องที่ว่ามันแชร์กันทุกตัวละครเหมือน Legendary อันนี้คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่ง เห็นว่า no share stat between character ก็คือจะไม่มีแชร์ stat ให้ระหว่าง character แบบเหมือนตัวสมมุติผมสร้าง wizard อีกตัวใช่ไหมผมเอาเป็น Legendary ผมก็จะมีอีกช่องหนึ่งเอาไว้แชร์ของกัน สมมุติผมเล่น Ranger กับเพื่อนเงี้ย ผมไปได้ของ wizard มา ผมก็เอามาโยนเข้าช่องแชร์ แล้วก็เอาตัว wizard ไปดึงอะไรเงี้ย ทำนองนี้ นอกนั้นก็ ขอนึกแป๊บหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่ต่างอะไรกันแล้ว ก็ใครสนใจเกมก็ ลองมาเล่นดูครับ ค่อนข้างแนะนำ มัน ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ Tarkov โลกแฟนตาซีแหละอย่างที่ผมพูดไป ก็วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่ดูกันจนจบครับ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม